อีกเหตุหนึ่งนั้นก็คือ ลุงตู่มีคะแนนนิยมดีขึ้นเยอะนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะครับลุงตู่เองเนี่ยก็มีเสียงตกลงไปเพราะคนบอกลุงตู่อยู่แปดปีไม่มีผลงาน
อืม อืม ครับ
แต่ใครก็ตามที่พูดว่าลุงตู่อยู่แปดปีไม่มีผลงานเนี่ยนะพี่เรียกว่าเอาไม้ไปแหย่เสือเอาจริงๆหน่วยงานราชการที่ไม่เคยประชาสัมพันธ์งานนายกโอ้โห
<laughs> ยังไง โอ้โฮ ต้องรีบออกมา
ออกมากันตึมนะ
เออ
สื่อมวลชนที่เป็น เอฟ ซี นายกก็ออกมากันตึม
ครับ
นะมือคีย์บอร์ดในโซเชียลมีเดียออกมากันตึมโอ้โหเสือตื่นขึ้นมาตะปบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ตึ้ม อืม
ที่กำลังใช้วาทกรรมบอกว่าแปดปีไม่มีผลงานกลายเป็นมีผลงานอื้อซ่า
คือบางทีมันก็โกหกกันแบบไม่ได้ดู ดู เขาเรียกอะไร ดูทิศทางลมกันเลย
ไม่คือจริงๆตอนนั้นเขามีโอกาสโกหกก็เพราะว่าอะไรเพราะการทำงานประชาสัมพันธ์ของภาครัฐมันอ่อน
อ๋อครับ
อ่า ทำงานแล้วไม่บอกทำงานแล้วไม่แจ้งผู้คนก็เลยไม่รู้เพราะฉะนั้นเวลาเขามาสร้างวาทกรรมว่าแปดปีไม่มีผลงานคนที่ไม่รู้ผลงานอะไรก็จะเออจริงด้วยไม่มีอะไรเลยจริงด้วยไม่มีอะไรเลยโอ้โหตอนนี้เห็นโลจิสติกขึ้นมา
อืม อืม อา
การพัฒนาล้อรางเรือเห็นโครงการต่างๆนานาที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
อี อี ซี ก้าวหน้า
อืม
รถไฟฟ้าความเร็วสูงรถไฟฟ้ารางคู่รถไฟฟ้าสีต่างๆในกรุงเทพมหานครถนนที่เป็นมอเตอร์เวย์ก็ดีถนนระหว่างเมืองก็ดี
เออๆ ครับ
เขาเห็นสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้เห็นบ้านมั่นคงเห็นบ้านประชารัฐเห็นคลองสะอาดสะอ้าน
ให้พึ่บพลั่บเลยเออ ครับ
นะเห็นอะไรล่ะ ส่งออกยอดเพิ่ม
อืม
นะครับตำแหน่งของประเทศไทยในโลกนี้ในเรื่องต่างๆนานาติดที่หนึ่งก็มี top five ก็มี top สิบก็มี top ยี่สิบก็มีโอ้ยเรื่องพวกนี้นะเมื่อก่อนหน้านั้นนะที่ยังไม่มีเรื่องของแปดปีของลุงตู่แล้วก็ไม่มี
มันก็
การว่าขานลุงตู่มากๆว่าแปดปีไม่มีผลงาน มันคือการเอาไม้ไปแหย่เสือ
แหย่เสืออันนี้เสือตื่นแล้ว
เสือตื่นขึ้นมาตะปบปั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 บ
<laughs>
นี่แหละละครเรื่องใหม่เลยจะจะบอกให้ละครเรื่องเสือตื่นมาตะปบ
อืม <laughs> ดีๆ
<laughs> อ่า
ๆ ๆ